สวัสดีครับ มาเจอในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ เป็นคลิป ที่จะเอาสูตร ใหม่นะครับ24ชุดนะครับ ของงวดที่ 2 พฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2567เอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับนี่นะครับคำเตือนนะครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับเหมาะกับบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไป ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับสูตร24ชุด งวดที่แล้วนะครับนี่ของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วก็มีสูตร25ชุดอีกสูตรหนึ่งนะครับ ผมว่าจะ ไม่ทำนะครับนี่ครับ25ชุดนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุดมา2งวดนะครับ ว่าชุดนี้จะหยุดนะครับถ้าใครจะ ชอบ25ชุดก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ ถ้าไม่มีคอมเมนต์นะครับผมก็จะ หยุดสูตร25ชุดไปนะครับ เหลือแค่สูตรเดียวนะครับ24ชุดนะครับนี่ครับ มาดูการเดินนะครับ ตั้งแต่1 กุมภาพันธ์นะครับ เข้าที่63นะครับ16 กพนะครับกุมภานะครับเข้าที่95นะครับ1 มีนานะครับเข้าที่03นะครับ งวด16 มีนาคมเข้าที่78นะครับ งวดที่16งวดที่1 เมษายนนะครับ ไม่เข้านะครับ แล้วก็มาอีกงวดหนึ่ง16 เมษายนนะครับล่าสุดนะครับ ก็กลับมาเดินดีนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับไม่รอช้าแล้ว ทำให้ดูกันเลยนะครับ 1 พฤษภาคม 67 ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ มี 35 45 55 65 แล้วก็ 75 แล้วก็ 36 46 56 66 7 6 แล้วก็ 37 47 57 67 77 แล้วก็ 38 48 58 68 78 แล้วก็ 39 อุ้ย 39 49 59 69 ครับ มีแค่นี้ครับ 24 ชุด แคปไว้ดูเลยนะครับ แคปไว้ดูกันครับ นี่ รอผลครับ ผลออกนะครับ รอผลออก งวดวันที่ 2 นะครับ อุ้ย ปากกาไม่ติด ใครชอบตัวไหนก็ไปซื้อเอานะครับ ลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวที่ซ้ำแล้วก็เลขเบิ้ลทิ้งเลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ คลิปนี้ครับ ก็จะมี 77 ค่าทิ้ง 66 ค่าทิ้ง 55 ค่าทิ้ง แล้วก็เลขซ้ำ 6776 เลขซ้ำ ก็ 5665 เลขซ้ำ ก็มีเลขอะไรอีกครับ ช่วยดูหน่อยครับ 48 58 78 38 ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ชุดนะครับ ก็จะเหลือ 19 ชุด มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ 19 ชุด คลิปนี้ผมก็จะเอาสูตร 24 ชุดมาให้ดูก่อนนะครับ งวดหน้าเราค่อยมาดูสูตรอีกหลายสูตรนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ใครที่เข้ามาก็ผมกราบขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมทำมาให้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังค์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ